โจมตี Abyssal Dragon
Dragon has been
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
จงก้มหัวให้ข้า
Double kill.
โหดเกิน
Enemy ultimate.
ลองนี่เป็นไง ถอย
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
บัฟฟ้าศัตรู ยังไม่เกิด ขอโทษด้วย
พลังแห่งเทพมีไว้เพื่อกำราบ
เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลย
เปิดเกมมาในเลนกลางนะครับ เปิดมาพีเอลสุดก็ยิงผมเละเลยนะครับ ก็ต้องกลับมาเติมเลือดก่อน ตอนนี้พยายามฟาร์มให้ได้เลเวลสี่ก่อนนะครับ
การปรากฏตัวของข้าถือเป็นบุญของพวกเจ้าทั้งหลาย
เพื่อจะได้ ulti ช่วยเพื่อนได้ ตอนนี้ข้างบนเหมือนมีประเด็นนะครับ พยายามที่จะเข้าไปช่วย หาศัตรูแป๊บนึง รู้สึกเพื่อนจะไหว
First blood.
เงียบไป
สวย
ตอนนี้พยายาม ฟาร์มเลือด
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
มีปลามาแทงนะครับ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
ก็จะลงไปช่วยข้างล่างครับ
An ally has been
รู้สึกว่า ข้างล่างมีประเด็น
ถอย
defeated.
มุมมองของเจ้า
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ถูกเก็บไปแล้วหนึ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พยายามกด skill ยิงมัน กดดันไป ยก ถูก skill สองของวีล่า นี้เพื่อนพยายามเข้าบวกไปนะครับ
An ally has been defeated.
นี้เราก็มาแท็กคีปกลางก่อน
ผู้ศรัทธาจะต้องได้รับการตอบแทน
เพื่อนตายไป นี้ป่าทีมตรงข้ามมาแท็กกลางเพื่อการป้อม แลกกันไปคนละที
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เพื่อนแจ้งให้ระวังมังกรนะครับ รู้สึกว่าป่าเขาจะมาตี
โจมตี Abyssal Dragon
ก็พยายาม ซีซีเข้าไป สวน skill ไป ulti เข้าไปช่วยครับ เสียเสียมังกรไปนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ช่วยเพื่อนคิวไปนะ ตอนนี้ก็ยัง
Double kill.
โหดเกิน
พยายามบวกกันอยู่ เก็บไปสอง
Enemy ultimate.
โยนัสไม่รอดนะครับ เอาไปเก็บสจวตครับ
ถอย
ได้หรือเปล่า
Shut down.
เก็บไป เพื่อน
An enemy has been defeated.
เวทป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เราพยายามเข้าไปช่วย
An enemy has been
อันนี้กันครับ
บัฟฟ้าศัตรู
defeated.
ยังไม่เกิด
กันไว้กัน
ขอโทษด้วย
หนีไม่ทัน
Been defeated.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ป่าทีมเราพยายามเวทฝั่งตรงข้ามอย่างดีครับ ข้างบนไหวครับ
มาเริ่มกันเถอะ
ออฟเลนเราเป็นมาลอด
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
ตอนนี้ก็ไปฟาร์มเลนกลางต่อนะครับ เคลียร์ creep เลนกลางก่อน
อะไรที่เป็นของข้าก็ต้องเป็นของข้าอยู่วันยังค่ำด้วยอำนาจ
ข้างล่างรู้สึกว่าจะมีประเด็นนะครับ ข้างบนก็เช่นกัน อันติช่วยไป วีล่าครับเลือดเหลือนิดนึงครับ หนีไปได้ ตูเลนมา มารับเคาะแทนหรือเปล่า
An enemy has been defeated.
จบไป หนึ่งศพ ดูอินเข้ามา มาหลอดปาดไปดูด ผมพยายามซีซีนะครับ เมื่อไม่มีประเด็นก็กลับไปเลน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
พยายามเคลียร์เลนกลาง
จงขยายมุมมองของเจ้าซะ
อย่าพยายาม อย่าให้คีปชนป้อม ตอนนี้ก็มาหลอดน่าจะเอาดาร์กนะครับ ไปช่วยเวทให้
หัวให้ข้า
ได้ดาร์กไปนะครับ
ไม่อยากจะเชื่อด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
เข้ากลาง ปิดวีล่า
An ally has been defeated.
รู้สึกว่าวีล่าหนีได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เข้าไป ข้างล่างครับ ลงไปช่วยเพื่อนก่อน
ตามรอยแสงสว่าง
An ally has been
มีเพื่อนเข้าแล้วครับ กดอันติช่วยไป
ultimate.
เก็บไปหนึ่ง
Double kill.
สอง ตามด้วยสามเอลสุไม่รอดครับ
You have defeated an enemy.
สี่ตัวจบไป
สุดยอด
Triple kill.
นี่ก็เอาป้อมครับ
Your team has destroyed a tower.
สี่แรกหนึ่งถือว่าคุ้มครับ
การปรากฏตัวของข้าคือพระคุณของพวกเจ้าทั้งหลาย
ป่าเราเริ่มโหดแล้ว ตอนนี้ข้างบนมันจะมีประเด็น กด skill หนึ่งเพื่อให้ stack นะครับ
จงขยายมุมมองของเจ้า
เลี้ยง stack ไว้ ตอนนี้สจ๊วตเข้ามา พยายามจะมาแย่งมังกร แต่เรากันเพื่อนครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ป้องกันเพื่อนไว้ ได้มังกรไปแล้วครับ
ข้าก็ต้องเป็นของข้าอยู่วัน
อันนี้จะเก็บเลนล่าง
สูงสุด
กดอันตีไปไม่ทันครับ หนีได้ แต่เราน่าจะได้ป้อมครับเวนัส ยิงป้อม
Your team has destroyed a tower.
เวป่าต่อครับ
ป้อมเลนมังกรของ เราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ้ รู้สึกว่า
Dominating.
ป่าฝั่งเขาถูกป่าฝั่งเราเก็บไป
ตามรอยแสงสว่าง
ตอนนี้ก็จะพยายามเข้าป้อมกลางครับ
จงก้มหัวให้ข้า
สายไปแล้ว
ไม่อยากจะ
Legendary!
ข้างล่างมีสจ๊วตหนึ่งตัว
เชื่อ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
นี่เราได้ป้อมกลางแล้วนะครับ
Your tower has been destroyed.
รู้สึกสจ๊วตทำลายป้อมเราไปแล้ว
โจมตี
ต้องไปรับเวฟก่อนนะครับ กดอันติไหม
ฝากดูแลป้อมด้วย
Your team has destroyed a
ป้อมในของเราถูก
กดอันติไปก่อน
tower.
โจมตีกำลังไป
ดีกว่า กันไว้ก่อน ทันไหมเนี่ย
Legendary! Your tower has been destroyed.
เพื่อนเก็บแน่ ไม่ทันนะครับ ป้อมเราแตกแต่สจ๊วตจะหนีได้ไหม ไม่ได้ โดนเราเก็บไปแน่ นั่นไง หนีไม่รอด
You have defeated an enemy.
แต่เราเสียป้อมล่างไปนะครับ ต้องดันเลนขึ้น
จงขยายมุมมองของเจ้าซะ
ก็พยายามเคลียร์คีป ดันเลนไปก่อนนะครับ ส่วนข้างบนก็มีประเด็นกัน ตอนนี้รออันติเพื่อจะช่วยเพื่อนหน่อยนะ
โจมตี
เพื่อนเพื่อนรอแป๊บ โอ้ขอโทษ
ใจเย็นๆเราป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อะไรที่เป็นของข้าก็ต้องเป็นของข้า
Legendary!
โอ้โหป่าเราไล่เก็บเรียบเลยครับ
อยู่วันยังค่ำ
เอาตรงนี้มี skill ของเอลสูเคลียร์ก่อนเคลียร์
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
รู้สึกจะมีสตัวต
An enemy has been defeated.
ตัวทำมาการป้อม เจอป่าเราโดดเข้าไปจบเลย
ขอโทษด้วย
Legendary! An ally has been defeated.
ไม่ทัน ได้ทำอะไรเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
ป้อม อันนี้ก็มาจะมาตีป้อมต่อ
Legendary!
กดอันติช่วยเพื่อนเข้าไปครับ แต่เพื่อนเข้าลึกเกิน
Shut down!
เข้าไม่ได้นะเพื่อน ขอโทษด้วย
ถอย
ถอยก่อน เอาเอลซูพยายามยิงไล่ตามหลังมานะครับ
จงขยายมุมมองของเจ้า
ดันเลนไปก่อนนะครับ มีสจวตวิ่งมา เก็บเลือดรอพร้อมบวกครับบวกแล้วครับตอนนี้ ถูกเอลซูเอลซูพลาดเอลซูพลาด อันไงเจอเก็บไปอันติสวนอีกที กลับก่อนนะครับรีเลือด รู้สึกปล่อยเพื่อนได้แล้ว
อะไรที่เป็นของข้า
โจมตี Dark Slayer
ข้าอยู่วันยังค่ำ
เพื่อนเรียกเอา Dark Slayer ครับ
โหดเกิน
เพื่อนได้ Dark แล้วตอนนี้รออครับ พยายามบวก อันตีเก็บสจ๊วตครับแต่ไม่ตาย พยายามเลี้ยงแฟกไปกดซีซี เพื่อนเก็บไป
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่เหลือครับ
ขอโทษด้วย
รอดไหมเอลซู โอเอลซูรอดไป
ไม่อยากจะเชื่อ
รู้สึกเพื่อนตีข้างบนแตกแล้วนะครับ เราพยายามดันกลาง ชนะไปนะครับ กับป่า
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม ส่วนวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ